What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target.
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่ในช่องของ Poker Swing กันอีกแล้วนะ ตอนนี้อยู่ในโหมดของ PLO 4ใบนะครับ มารีวิว hand ครับ ยังไม่ได้เล่นครับนารูโตะครับ แวมไพร์ครับ open มาที่13,000ครับโดน re-raise กลับมาครับที่18,000ครับ โอ้โห บาซิล call ครับ love ครับ re-raise กลับมาที่94,000ครับ เอา raise กลับไปที่200,000ครับเอาแล้วครับงานนี้ เกไปเกมาครับเอา all in ครับ เอา call ตามครับโอ้โห four way ครับใครจะอยู่ใครจะไปครับไพ่เยอะชิบหาย flop ออกมาครับ688 turn ออกมาเป็น8ครับริเวอร์ตกเป็น3ครับ เรียบร้อยครับติด four card ไปครับ โอ้โห button ของเราครับ